Royette News Story.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับจับอีกครั้งแล้วนะคะ ที่รายการเรื่องเล่าข่าวร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริษัทโคยุฮะมอเตอร์ร้อยเอ็ดจำกัดนะคะ ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์อิซูซุนั่นเอง ในวันนี้นะคะมีการจัดงานอิซูซุ ดีแมกซ์ โชว์ขึ้นค่ะ ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะคะ ให้ผู้ที่มาร่วมงานได้สนุกกัน ไม่ว่าจะเป็นเกมจากที่อิซูซุได้เตรียมไว้ หรือว่ามินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดังอย่างน้องตั้มเดอะสตาร์และคุณบอมธนินนั่นเองค่ะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะ จะสนุกสนานกันแค่ไหนค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมติดตามไปกับแจ๊บเลยค่ะ
ว่า นี่คือความตั้งใจของพวกเราครับ ชาวอิซูซุครับที่อยากให้ ทุกคนนะครับที่เป็นครอบครัวอิซูซุหรือแม้กระทั่ง หลาย ๆ ท่านบอกว่าฉันยังไม่ได้ซื้อรถอิซูซุแต่ผมมั่นใจว่าในอนาคตอันใกล้นี้ เราน่าจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เพราะอะไรนะครับ
แม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางใฝ่ฝัน จะรอวันนั้นรอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมั่น
ผมผิดปกติหรือคุณบอมผิดปกติ
พี่หนูว่าตัวเล็กไปนะเดี๋ยวบอม เขาจะมองไม่เห็นเขียนใหม่ไหม
เรา
อ๋อพี่เขาเอาจริงอะ
มีหล่อเท่ไปแล้วสองท่าน
ค่ะ
เราก็มีความสวยเซ็กซี่กับความสนุกสนาน
ใช่แล้ว
ครับ
อยู่ตรงนี้ ฮะ
เห็นแล้วหมดลม
มีสวยกว่านี้ไม่มีค่ะทองคำ
อยากเรียก ทองคำ
มูลค่า 5,000 บาท 20 รางวัล
20 รางวัลเลยนะครับ
โอ้โหหนูอยากได้ทำไงอ่ะ
ต้องจองรถถ้าจองปุ๊บเอาชื่อมาใส่มือพี่เดี๋ยวพี่ประกาศให้เลย
อ๋อ อ๋อเหรอจริงเหรอจองตอนนี้ทันไหมเฮียไม่ทันแล้ว
ครับ แป๊บนึงนะครับพี่ไม่ส่งสารพิธีกรเลย
เดี๋ยวอ๋อเฮียเอาแว่นไหมเฮียเอาแว่นไหมคะ
ท่านแรกนะครับคุณสุทินกิจแสวงนะครับ
อ๋อ
พี่สุทินกิจแสวงนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้จะพาคุณผู้ชมมาอยู่กับคุณชรินนะคะผู้จัดการบริษัทโคยุหะมอเตอร์จำกัดค่ะสวัสดีค่ะพี่ชรินค่ะงานวันนี้จัดขึ้นมีที่มาที่ไปยังไงคะ
อ๋อคือตัวนี้คือเป็นงานอีซูซุโชว์นะครับเราจะจัดประจำทุกปีนะครับคือเป็นการ
ค่ะ
มอบ สิ่งดีๆกลับคืนให้ลูกค้านะครับเพราะว่าการจัดงานแต่ละครั้งนี่เราลงทุนเยอะเยอะมาก
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะจากเท่าที่สังเกตเห็นนะคะมอบความสุขคืนให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดีๆ
ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นการโชว์จากศิลปินดังๆกิจกรรมในวันนี้ค่ะพี่ชรินมีอะไรบ้าง
ครับอย่าง กิจกรรมวันนี้ก็มีการประกวดร้องเพลงนะครับมีการ
ค่ะ
แข่งขันนาฏมวยไทยสำคัญสุดก็คือมีคอนเสิร์ตนะครับวันนี้ก็มีตั้มเดอะสตาร์นะครับแล้วก็ดาราก็มีของบอมธนินนะครับช่อง
ค่ะ
3ที่จะมา มอบความสุขให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับ
แน่นอนค่ะมีคอนเสิร์ตแล้วยังมีเกมให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้ร่วมสนุกกันด้วยจากหลากหลายบูธเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ ครับ
มาพูดถึงโปรโมชั่นในวันนี้สักนิดนึงค่ะพี่ชรินเห็นบอกว่ามีโปรโมชั่นมากมายเลยสำหรับผู้ที่สนใจรถยนต์อิซูซุในวันนี้คร่าวๆมีอะไรบ้าง
ครับถ้าจองรถวันนี้นะครับที่เราจะจับก็คือทองคำมูลค่า 100,000 บาทนะครับนอกเหนือจากแคมเปญ
ค่ะ
ต่างๆนะครับตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะพี่ชรินบอกไว้แล้วนะคะมีทองคำหนักรวมมูลค่า 100,000 บาทและที่สำคัญยังมีแคมเปญต่างๆของรถยนต์แต่ละรุ่นซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมกันว่ามีรุ่นไหนบ้างส่วนลดพิเศษกันยังไงบ้างอยากจะให้พี่ชรินฝากถึงครอบครัวอิซูซุหรือว่าผู้ที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถยนต์อิซูซุนิดนึงค่ะ
ครับใช่ครับ ครับ ครับก็คืออยากจะฝากนะครับอยาก ก็มีความรู้สึกอยากจะให้มาเป็นครอบครัวอิซูซุนะครับและเราจะมอบสิ่งดีๆกลับคืนสำหรับพวกท่านนะครับทุกคนนะครับครับครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะงานในวันนี้เรียกได้ว่าคืนความสุขให้กับครอบครัวอิซูซุกันอย่างเต็มที่เลยวันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่ชรินมากๆเลยมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับครับ
คุณผู้ชมคะงานในวันนี้นอกจากจะมีการเล่นเกมร่วมสนุกกันแล้ว ยังมีการประกวดนะคะ ที่ใช้ธีมชื่อว่าเขาบอกว่าเขาเหมือนค่ะ เป็นการประกวดร้องเพลงนะคะ จากศิลปินแกรมมี่นะคะคนไหนที่คิดว่าตัวเองร้องได้เหมือนของศิลปินแกรมมี่ที่สุดแต่ได้เป็นผู้ชนะในวันนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะคะเพราะกรรมการมาจากบริษัท GMM แกรมมี่โดยตรงเลย บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามเลยค่ะ
ขอบคุณครับ เสียงดีเลย ดัมมี่นะครับ
เมื่อให้ฟัง ถ้อยคำเธอบอกเลิกกัน เสียแรงในใจ ทุ่มรักจริงให้ตั้งนาน เธอที่พบกัน มันไม่เคยมีความหมาย เมื่อชีวิตเธอมีเขาเข้ามาเกี่ยวพัน จากเพื่อนร่วมงานเธอกลับมาสนใน ใจ เพราะเชื่อใจกันไม่คิดฝันจะโดนทำร้าย
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตนาง จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคน ที่รัก จำลามาหางานทาง อาบเหงื่อตาน้ำพร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ตั้ง เหนื่อยยากเท่าไร ใช้แรงแรกเช้าค่ำ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ที่ยืนอยู่ข้างๆแจมนะคะ คุณไม้พิรมพรนั่นเองนะ <laughs> สวัสดีค่ะ น้องเน่งเมื่อสักครู่ cover เป็นคุณไม้พิรมพร
อ๋อใช่ครับผม
ใช่ยังสั่นอยู่เลยตื่นเต้นเหรอคะลูก
สั่นสั่นสั่น ครับตื่นเต้นมากครับ
ค่ะอายุเท่าไหร่บอกคุณผู้ชมหน่อย
ผมอายุ15ปีครับผม
อายุ15 ปียังเรียนอยู่เลย เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยครับ
ค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกคุณไม้พิรมพรที่จำในการประกวด
อ๋อครับก็ มีคนทักหลายๆคนครับว่าลูกคอหรือลูกเล่นผมเนี่ยเหมือนคล้ายๆเขาครับผมก็เลยลองดัดเสียงทำดูก็ปรากฏว่าเหมือนจริงๆก็เลยตัดสินใจเรียกพี่เป็นไอดอลเลยครับผม
ค่ะ ค่ะเลือกพี่ไม้เป็นไอดอลเลยซ้อมนานไหมคะเพลงเมื่อสักครู่เพราะว่ารู้สึกว่าเข้าบาดเรื่องถึงอารมณ์เหลือเกิน
อ๋อเพลงเนี้ยไม่นานไม่นานครับเพราะแต่ว่าถ้าจะนานไหมก็นานอยู่เพราะว่าผมร้องมาตลอดเพลงเนี้ยผมชอบเพลงนี้เลยผมก็ร้องมาตลอดครับผม
ค่ะ ค่ะก็ฝึกมาตลอดถึงเวลาอาบน้ำก็ร้อง
ครับ ครับใช่เลยครับอาบในห้องน้ำ
เหรอได้เลยใช่ไหมแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างมีความมั่นใจแค่ไหนบ้างคะที่กับเวทีการประกวดในวันนี้
ครับ ก็มั่นใจประมาณ 90% นะฮะ
90% ติดแน่นอนอย่างน้อย1
ครับ
ใน 5
1 ใน 5เลยนะครับ
1 ใน 5 1 ใน 5 หรือ 1 ใน 3ดี
ไม่แน่ใจครับ
แต่ว่าเราทำเต็มที่
ครับเต็มที่แล้วครับ หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอก ตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใดช้ำใจ ปวดร้าว
เยี่ยมมากๆยังไงขอให้น้องเหน่งโชคดีในการประกวดในวันนี้นะคะขอบคุณครับ เยี่ยม
คำพูกระดึง ยังจำคำที่เคย ว่าบ่เคยจะคิดลืมแฟน ยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดแต่หน้าแฟน ขอนแก่นละภาวะ ลมพัดลอยไปโดมาโด ว่าสัน ยังคิดถึงคำนั้น ว่ายังจะย้อนมา อยากถึงว่าหัวใจเววา เป็นบ้า จากกันน้องประทานแต่ดาวผ่านมันเบา ใจ
คุณผู้ชมค่ะและเกมที่อยู่ด้านหน้าด้านข้างจากนี้นะคะ ไม่ใช่บริษัทขายตรงหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นเกมทดสอบสมรรถภาพช่วงล่างของรถยนต์อิซูซุนั่นเองนะ
ไม่ดีนะครับ ขอตกนะครับ
เดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะบ้ากันไปกว่านี้นะ เกมนี้ อธิบายวิธีการเล่นนิดนึง
ไม่มีอะไรยากครับ แค่เราทรงตัวอยู่บนแท่นสั่นนะครับ แล้วก็วางกล่องไว้บนหลังกระบะอิซูซุสปาร์คนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีรุ่น 4x4 ด้วยนะครับผม
สปาร์คด้วยนะ
ครับผม
สปาร์คนะต้องวางกี่กล่องถึงจะผ่านเกมนี้ไปได้
วาง8กล่องครับผม
วางทั้ง8กล่องนะ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะให้แค่2กล่องครับ
จะสงสารพรีเซนเตอร์เกมของเรามากเลยคุณผู้ชม ตอนนี้ขาแข็งหมดแล้ว
ผมมากเลย
เอางี้เอาให้พิธีกรมาเล่นดีกว่า พิธีกรมาเล่นดีกว่า
เดี๋ยวปรับเลเวลสูงสุดเลย เดี๋ยวปรับเลเวลสูงสุดเลย
พิธีกรเล่นเลย
คุณผู้ชมคะต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเกมนี้ไม่ได้ต้องการขายเครื่องออกกำลังกายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าเพื่อสมรรถภาพพิสูจน์ถึงสมรรถภาพ
ช่วงล่างของซุปเปอร์สปาร์ค 4x4 ของเราครับ
ค่ะโอ้ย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 
ลองครับลองครับตรงนี้เลเวลสูงสุดแล้วนะครับ ความแรงสูงสุดนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เราย่อขานิดนึงนะครับ
ดูพิธีกร พิธีกรเราไม่เคยเล่นนะครับ
ย่อขา
กันครับกัน
กัน
ตอนนี้ไม่อยากเสียวครับเสียวมาเยอะแล้ว สาวได้อยากเสียว
อ๋อเดี๋ยวเด็กลงแน่นอนเดี๋ยวเราให้ลงมา
มา
เป็นไงล่ะโอ้โห เข้าไปข้างในดีกว่า
นี่ขนาดอยู่ตรงนี้นะ
อยากเห็นหน้าน้องกวาง บอกแค่ได้ยินเสียงก็เสียงแย่ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เราเรียกได้ว่านำความเสียวไปทุกท่านได้กรอบติดขอบเลย เดี๋ยวต้องถามอีกรอบ ว่ายังไหวเปล่า ท่านใดมี
โอ้พี่โต้ง ขอถามหน่อย
ถ้าท่านใดนะครับยังไม่สะใจบ่าย 3:30มารอชมได้ที่เดิมครับ
ใช่ใช่เสียวกว่านี้แน่นอน
เสียวกว่านี้แน่นอน
นะฮะ
ได้ครับตอนนี้ต้องขอเสียงปรบมือกับพี่โต้งอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ย รอบนี้ว่าเสียวแล้วรอบหน้ารับประกันเสียวกว่าเดิม
ได้แล้วนะครับ
Royette New Stories.